การให้ทานนี่ เป็นทางดำเนินเดินเข้าสู่พระนิพพานนะ ทานศีลภาวนานี่ ทางดำเนินเดินเข้าสู่พระนิพพาน ถ้าเราไม่ได้ทาน ไม่ได้รักษาศีลภาวนาก็ให้ทานให้รักษาศีลให้ภาวนา สามอันนี้ เป็นทางดำเนินเดินเข้าสู่พระนิพพาน ให้พากันเข้าใจ ทานเป็นการกำจัดความตนีขี้เหนียว ออกจากจิตจากใจ น้ำเก่าน้ำเน่าน้ำเหม็นอยู่ในใจของเราของเก่านะ เอาสละทิ้งนะ เอาเป็นทานออก จิตใจของเราจึงจะ หาย ความกังวลหายความเศร้าหมองออกล้างตนีขี้เหนียวออกทาน ศีลก็ล้าง ความโลภความโกรธอย่างหยาบออกจากจิตจากใจ สมาธิก็ล้างกิเลสอย่างกลางอันในเตียวิทนิวรณ์ธรรมะ ปัญญาก็ล้างกิเลสอย่างละเอียดออกจากจิตจากใจ จิตใจของเราก็จะหลุดพ้น จากมลทินเศร้าหมอง หลุดพ้นจากความโลภความโกรธความหลง ผู้ใดดับความโลภความโกรธความหลงได้ ก็เข้าสู่พระนิพพานเท่านั้นเอง นี่ทางเดินเข้าสู่พระนิพพานมันง่ายๆนี่เอง ให้พากันทำเอาได้ เมื่อกี้ก็มีการ ซักบังสกุล ให้ พวกทหารที่ไปเสียชีวิตใน สงครามนะมีกี่นายหลังทั้งหมดไม่รู้ฮะ โอ้ตีตายหลายอยู่เนาะ ก็บอกทางให้เขาไปพระนิพพานนั่นเอง อนิจจาป วัตสังขลานะ บอกว่าสังขารร่างกาย จิตใจรูปธรรมนามธรรมไม่เที่ยงเนอนั่นนะอนิจจาวัตสังขารา มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ร่างกายสังขารร่างกายจิตใจมันทำงาน เกิดแล้วก็ดับอยู่เป็นอย่างนี้ประจำทุกขณะ เมื่อผู้ใดมาระงับดับสังขารได้เป็นสุขอย่างยิ่ง ระงับดับสังขารคือ ดับขันธ์ห้าได้ละขันธ์ห้าได้ วางขันธ์ห้าได้ โดยละอุปทานขันธ์ห้าได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ก็เป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นการบอกทางเข้าสู่พระนิพพาน เพราะเราเป็นห่วงห่วงอะไรเขาอยู่ กลัวเขาจะไม่ไป พระนิพพาน จึงมาชักบังสกุลบอก พวกเราฟังก็ไม่เข้าใจ เข้าใจไหมล่ะที่ไหน เป็นการบอกทางดำเนินเดินเข้าสู่พระนิพพานเอง เมื่อระงับดับสังขารระดับขันธ์ห้าได้ก็เป็นสุขอย่างยิ่งสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพาน สัพเพสัตตามารันติจามริงสุจามริสเล แต่เทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสโย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงสัพเพสัตตานั้น ไม่ต้องสงสัยแล้ว นั่นมีความเกิดอยู่อย่างนี้ มีความแก่มีความตายอย่างนี้สัตว์ทั้งหลายนั่น ในโลกเนี่ย นัตถิเมเอตสังสโยไม่ต้องสงสัยดอก ให้ละให้วางซะ มันเกิดมันตายอยู่อย่างนี้ตลอด ให้วางขันธ์ห้าเสีย นั่นแหละไม่ได้สงสัยแล้ว ขันธ์ห้ามันก็เกิดอยู่นี่ตายอยู่นี่ตลอดว่างั้นนะ อันนี้เป็นทางบอกทางให้ผู้เสียชีวิตผู้วายชนไปนั้น ไปเข้าสู่สวรรค์นิพพาน ให้มารับเอาเด้อนั่นนะ เอาต่อไปก็จะให้พรก่อนถวายอาหาร ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเบปเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิ
วิมัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตาราย สุขีเดคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง น้อมจิตอุทิศส่วนกุศลให้ทหารผู้เสียชีวิตไปเด้อ ส่งจิตส่งใจไปให้เขา ส่งน้ำใจไม่ใช่หยาดน้ำหรอก น้ำก็คือน้ำใจนี่แหละ ส่งจิตส่งใจไปแป๊บเดียวก็ไปถึงเท่านั้น มีชื่อเขามีอะไรเขาก็บอกไปได้ จะให้พรผู้ตายที่อายัญจะโคดาเจนาดินาสังคัมหิสุปฏิทิตา เนคารตังหิตายาสาทานาโสปกปติโสยาติธัมโมจะอายันิทัตติโต เปตานาปูชาจกตาอุลาลา บาลัญจะภิกขุนะมนุปารินัง ตมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพดา กโลกพยา
เว ราโส
กาสัตตุจุปัตถวา อเน อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิตนังลาภังโสทิ ปยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง ทิจยาสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุ เวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพบุญมานุ เวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะสดาโสติภ วันตุเต เอา น้ำพุทธมนต์จะดิต้นไปคิดน้ำพุทธมนต์ ชัยยันโตโพธิยาโมเล
สักยา
นังนันทิวั
ตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมัง
เล
อปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาภบุทธานังอาคา
ปัตโต
ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตัง
สุโห
จิตังสุขโนสุมุโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทาคินังกาย
กัมมังวา
จากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมัง
ปณิทิเต
ปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตาเต ปานาคิเน
ชยันโตโพธิยาโมเล
สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
คะเล
อปราชิตบัลลังเกสีเสปนวิปุคเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคา
ปัตโต
ปโมทติสุนาคานตังสุมังคลังสุปปาตังสุหวติตังสุขโนสุโมโหโต
จะ
ทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทา
คินัง
ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัต
ตวานล
ปันตาเท ปานาคิเน